แสดงความคิดเห็นรายการนี้ไปที่วิทยุและโทรทัศน์การศึกษาอาคารผาเมือง มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพ 10240 ขณะนี้ท่านกำลังชมรายการโทรทัศน์การศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงอยู่นะคะ ต่อไปจะเป็นข่าวมหาวิทยาลัย ด้วยปรากฏว่ามีผู้สมัครเข้าเป็นนักศึกษาใหม่ในภาค 2 ปีการศึกษา 2527 ที่มีคุณวุฒิตั้งแต่ระดับอนุปริญญา ปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ได้สมัครเข้าเป็นนักศึกษา ได้ใช้สิทธิ์ในการเทียบโอนหน่วยกิตแล้ว แต่ได้ลงทะเบียนเรียนกระบวนวิชาที่เทียบโอนได้โดยเข้าใจผิด และไม่เข้าใจในการปฏิบัติเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียนสำหรับนักศึกษาเทียบโอนหน่วยกิต มหาวิทยาลัยได้พิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่ออำนวยประโยชน์ให้แก่นักศึกษาใหม่ดังกล่าว จึงเห็นควรให้นักศึกษาซึ่งสมัครใหม่ และได้ลงทะเบียนเรียนกระบวนวิชาที่เทียบโอนได้แล้วดำเนินการขอบอกเลิกกระบวนวิชา ขอเงินค่าหน่วยกิตคืน หรือสับเปลี่ยนเป็นกระบวนวิชาอื่นได้ เป็นกรณีพิเศษ โดยให้ปฏิบัติดังนี้ ให้นักศึกษาไปติดต่อกับคณะที่สมัครเข้าศึกษา เพื่อรับรองกระบวนวิชาที่เทียบโอนได้ และให้ดำเนินการบอกเลิกของเงินค่าหน่วยกิตคืน กระบวนวิชาที่เทียบโอนได้ หรือสับเปลี่ยนเป็นกระบวนวิชาอื่น โดยนักศึกษาต้องนำเอกสารไปแสดงคือ บัตรประจำตัวนักศึกษา ใบเสร็จรับเงินสีชมพู บัตรบอกเลิกกระบวนวิชาและบัตรบอกเพิ่มกระบวนวิชากรณีสับเปลี่ยน แล้วให้นักศึกษานำหลักฐานต่างๆ ไปติดต่อที่ฝ่ายจัดตารางสอนและลงทะเบียนเรียน อาคารสวปชั้น 6 เพื่อบอกเลิกของเงินค่าหน่วยกิตคืน หรือสับเปลี่ยนเป็นกระบวนวิชาอื่น อันหนึ่ง การสับเปลี่ยนกระบวนวิชานั้น จะสับเปลี่ยนได้กระบวนวิชาต่อกระบวนวิชา และจำนวนหน่วยกิตจะต้องไม่เกินจำนวนหน่วยกิตที่ได้ลงทะเบียนเรียนไว้แต่เดิม การดำเนินการนี้ต้องให้เสร็จสิ้นที่สวป.ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2528 หากล่วงเลยกำหนดนี้ มหาวิทยาลัยจะไม่รับพิจารณา เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2528 เวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานอธิการบดี ได้มีพิธีลงนามในสัญญาเช่าเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Digital VAX ระหว่างมหาวิทยาลัยรามคำแหง กับบริษัทบางกอกดาต้าเซ็นเตอร์จำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้ลงนามฝ่ายมหาวิทยาลัย และนายอนุวัฒน์ วนานุเวชพงศ์ กรรมการผู้จัดการ เป็นผู้ลงนามฝ่ายบริษัทบางกอกดาต้าเซ็นเตอร์จำกัด สาระสำคัญของสัญญาเช่าเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น มหาวิทยาลัยขอเช่าเครื่องคอมพิวเตอร์ดังกล่าว เป็นระยะเวลา 5 ปี ในราคาค่าเช่าเครื่อง รวมค่าบริการซ่อมบำรุงเดือนละ 235,100 บาท และค่าใช้จ่ายครั้งเดียว โดยค่านำเครื่องเข้ามา ค่าติดตั้งภาษีเป็นเงิน 3,360,900 บาท รวมค่าใช้จ่ายในการเช่าเครื่องในระยะเวลา 5 ปีเป็นเงิน 7,466,900 บาท เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่มหาวิทยาลัยทำสัญญาเช่านี้ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบดิสก์ที่มีความทันสมัยและทำงานด้วยความรวดเร็ว เครื่องใหม่นี้สามารถทำงานได้ 128 งานในเวลาเดียวกัน ในขณะที่เครื่องเก่าที่มหาวิทยาลัยเคยเช่านั้นทำงานได้ทีละงาน นอกจากนี้เครื่องใหม่นี้มีความจำถึง 2 ล้านตัวอักษร และสามารถขยายได้ถึง 8 ล้านตัวอักษร และยังมีหน่วยความจำสำรองถ่ายไว้ในแผ่นดิสก์อีก 1,300 ล้านตัวอักษร และเก็บไว้ในเทปอีก 4 ตู้ ไม่จำกัดหน่วยความจำ ในขณะที่เครื่องเก่ามีหน่วยความจำเพียง 128,000 ตัวอักษร การติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่นี้จะใช้เวลาประมาณ 3 เดือน คาดว่าสามารถให้บริการข้อมูลต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่กลางปี 2528 เป็นต้นไป ซึ่งในระหว่างนี้ฝ่ายคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยได้จัดอบรมเจ้าหน้าที่ให้รู้จักระบบการทำงานของเครื่องใหม่เกือบครบทุกหลักสูตรแล้ว จากระบบการทำงานที่ทันสมัยและสามารถทำงานได้ 128 งานในขณะเดียวกันนั้น จะเป็นผลให้ระบบงานของมหาวิทยาลัยที่อาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์จะเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก เช่น การขอทรานสคริปต์ต่อไปจะสามารถทำได้ภายใน 24 ชั่วโมง หรือการตรวจสอบผลการเรียนจะใช้เวลาเพียงวันเดียว ตลอดจนการประกาศผลสอบจะรวดเร็วขึ้นเช่นกัน จบข่าวมหาวิทยาลัยค่ะ ขอแจ้งรายการโทรทัศน์การศึกษาประจำวันศุกร์ที่ 18 มกราคมให้ทราบดังนี้นะคะ เริ่มด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยนิติกรรมและสัญญา LS 106 หลักการบัญชี 2 AC 102 กฎหมายอาญา 2 LA 122 และจิตวิทยาทั่วไป PC 103 และจากนี้ไปขอเชิญนั้นพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัทราฉัตรเงิน จะบรรยายในวิชาการใช้